สวัสดีค่ะ ใครที่กำลังอยากลองเลี้ยงแฮมสเตอร์ หรือว่าตอนนี้กำลังเลี้ยงแฮมสเตอร์อยู่ เราต้องศึกษาข้อมูลการเลี้ยงให้ถูกต้องด้วยนะคะ
แฮมสเตอร์เป็นสัตว์ประเภท exotic มีค่าตัวราคาไม่แพงไม่กี่สิบบาท แต่ค่าอุปกรณ์กับค่ารักษาเนี่ยค่อนข้างแพงเลยนะคะ เพราะฉะนั้นมาดูกันดีกว่าว่าการเลี้ยงแฮมสเตอร์ที่ถูกต้องนั้นควรทำอย่างไรบ้าง อย่างแรกเลย ควรเตรียมอุปกรณ์ให้พร้อมก่อนที่จะนำแฮมสเตอร์มาเลี้ยง อุปกรณ์ก็จะมีกรง ถ้วยอาหาร ขวดน้ำ จักรวิ่ง บ้านหรือที่หลบต่างๆ ของเล่นไว้แทะลับฟัน ห้องน้ำ ส่วนของใช้ก็จะมี อาหาร วัสดุรองกรง ทรายอาบน้ำ ขนมและอาหารเสริมค่ะ การเลือกกรงหนูแฮมสเตอร์นะคะ กรงที่เหมาะสมของแฮมสเตอร์จะต้องมีขนาดใหญ่ เน้นกว้าง ไม่เน้นสูง และต้องใส่อุปกรณ์ต่างๆที่จำเป็นได้ทั้งหมด ต้องเป็นกรงที่แข็งแรงป้องกันการหลบหนีค่ะ ความสูงของถาดควรมีความสูงที่สามารถป้องกันรองกรงกระจายออกมา
ในส่วนของขนาดของกรงนะคะ จะต้องมีขนาดขั้นต่ำ หกสิบคูณสี่สิบ เซนติเมตรขึ้นไป เพราะว่าถ้าเล็กกว่านี้เนี่ยแฮมสเตอร์จะเครียดได้ค่ะ เมื่อแฮมสเตอร์เครียดนะคะ เขาก็จะกัดกรงแล้วก็ปีนกรงไม่หยุด ส่วนของเราเนี่ยจะเป็นกรงแบบอะคริลิกนะคะ ขนาดก็จะเป็น แปดสิบคูณสี่สิบ เซนติเมตร เห็นไหมคะ ว่ากรงแฮมสเตอร์นะคะ เขาจะเน้นแบบกว้างๆ ไม่เน้นสูงมาก เพราะว่าถ้าสูงแบบสูงกว่านี้มากไปแฮมสเตอร์เขาจะปีนแล้วก็ตกลงมาเป็นอันตรายได้ค่ะ เพราะฉะนั้นต้องเน้นกรงกว้างๆไว้ก่อนนะคะ
ถ้วยอาหาร สามารถเลือกแบบไหนก็ได้ตามใจชอบเลยค่ะ แต่ที่อยากจะแนะนำคือ อยากแนะนำเป็นขนาดที่ไม่เล็กมากเกินไป และเป็นแบบเซรามิก แบบไม้ หรือแบบดินเผา เพราะจะมีน้ำหนักมากกว่าแบบพลาสติก เนื่องจากแฮมสเตอร์บางตัวเนี่ยชอบขุดคุ้ยอาหารทำให้อาหารหกเลอะเทอะ หรือถ้าเป็นถ้วยพลาสติกก็จะทำให้ถ้วยคว่ำได้ค่ะ ขวดน้ำ ขวดน้ำแฮมสเตอร์มีหลายแบบหลายรุ่น สามารถเลือกได้ตามใจชอบค่ะและยังมีที่ตั้งขวดน้ำไว้สำหรับวางขวดน้ำด้วย หรือบางคนจะเอาขวดน้ำมาติดกับกรงก็ได้ค่ะ แต่ไม่แนะนำให้เทน้ำใส่ถ้วยนะคะ เพราะเสี่ยงที่แฮมสเตอร์จะลงไปแช่ตัวจะทำให้อันตรายได้ค่ะ การเลือกจักรแฮมสเตอร์ จักรเป็นของที่สำคัญมากๆ เพราะแฮมสเตอร์ชอบวิ่ง ควรเลือกจักรที่มีขนาดใหญ่ เพราะถ้าเล็กมากไปแฮมสเตอร์จะปวดหลัง และกระดูกสันหลังผิดปกติได้ ลักษณะของจักรที่ดี คือทำความสะอาดง่าย พื้นเรียบไม่มีร่อง เสียงเงียบลื่น และใหญ่พอที่แฮมสเตอร์วิ่งแล้วหลังตรงค่ะ
Hamster แต่ละสายพันธุ์จะมีขนาดความเหมาะสมของจักรไม่เหมือนกันนะคะ เพราะว่าบางพันธุ์ตัวเล็ก บางพันธุ์ตัวใหญ่ ซึ่งพันธุ์โลโบเนี่ยเหมาะกับจักรขนาด สิบเจ็ด เซนติเมตรขึ้นไป พันธุ์วิทไวและแคมเบลเหมาะกับจักรขนาด สิบเก้า เซนติเมตรขึ้นไป และพันธุ์ ใจแอนเหมาะกับจักรขนาด ยี่สิบห้า เซนติเมตรขึ้นไปค่ะ ซึ่งจักรนะคะก็จะมีแบบหลากหลายมากวัสดุเยอะแยะเลย ก็จะมีพวกพลาสติก พลาสวูด ไม้ หรืออะคริลิก แต่ที่อยากจะแนะนำนะคะ อยากจะให้ใช้เป็นแบบไม้หรืออะคริลิกค่ะ เพราะว่าถ้าเป็นแบบพลาสติกหรือพลาสวูดเนี่ย น้องแฮมสเตอร์เนี่ยสามารถแทะแล้วก็พังซื้อใหม่ค่ะ ในส่วนตัวของเราเองนะคะ ก็เคยมีแฮมสเตอร์นะคะ แทะจักรไปเรียบร้อย สอง อันค่ะ ซื้อใหม่ ในรอบนี้ก็เลยจัดเป็นแบบอะคริลิกนะคะ ซึ่งนั่นแหละ แทะไม่ได้ค่ะ ก็ไม่ต้องเปลืองตังค์แล้วนะคะ
บ้านหรือที่หลบต่างๆ บ้านหลบเป็นสิ่งที่ควรมีในกรง เพราะจะทำให้แฮมสเตอร์รู้สึกปลอดภัย การเลือกบ้านหลบนั้นสามารถเลือกได้ตามใจชอบ ถ้าเป็นแบบเซรามิกหรือแบบดินเผาก็จะมีความเย็นเหมาะกับหน้าร้อนมากค่ะ ของเล่นไว้แทะลับฟัน ของลับฟันนั้นมีหลายอย่างมากเช่น ลูกสน ไม้แอปเปิ้ล ไผ่หวาน วอลนัท ซึ่งของลับฟันนั้นสำคัญมากนะคะ เพราะถ้าแฮมสเตอร์ไม่ลับฟันจะทำให้ฟันยาวเรื่อยๆและเป็นอันตรายได้ค่ะ ห้องน้ำ เราต้องมีห้องน้ำไว้ใส่ทรายด้วยนะคะ เพราะแฮมสเตอร์จะมาทำความสะอาดตัวหรืออาบน้ำในนี้ ซึ่งแฮมสเตอร์ไม่สามารถอาบน้ำได้เหมือนกับสุนัขและแมวนะคะ แฮมสเตอร์จะอาบน้ำโดยการคลุกตัวในทรายค่ะ วิธีการเลือกอาหารแฮมสเตอร์ ควรเลือกอาหารที่มีโปรตีน ไขมัน และไฟเบอร์ ควรเป็นอาหารที่หลากหลายมีธัญพืชเป็นส่วนประกอบ มีโปรตีนจากสัตว์ เช่นแมลง ไข่ต้ม เนื้อไก่ต้ม ควรเลี่ยงการให้เมล็ดทานตะวันเป็นจำนวนมาก ไม่ควรให้อาหารที่ราคาถูกมากๆที่เป็นเม็ดๆเหมือนของแมว เนื่องจากไม่มีสารอาหารและยังเป็นอันตราย ขอแนะนำอาหารผสมตามเพจ หรือไม่ก็ซื้อหลายๆยี่ห้อมาผสมเองก็ได้ แต่ไม่ควรเอายี่ห้ออะไรก็ได้มาผสมกันนะคะ ควรเลือกซื้อยี่ห้อที่ดีมีคุณภาพค่าโภชนาการถูกต้องค่ะ
ในส่วนของผักและผลไม้นะคะ ไม่ควรให้แฮมสเตอร์ทานเยอะหรือว่าทานบ่อยค่ะ แต่ก็ยังสามารถทานได้นะคะ แบบน้อยๆ ก็จะเป็นแบบถั่วงอก บรอกโคลี บวบเหลี่ยม แครอท ข้าวโพด อะไรประมาณนี้นะคะ
วิธีเลือกวัสดุรองกรง ไม่ควรใช้ขี้เลื่อยของตามร้านทั่วไป เพราะฝุ่นจะเยอะกว่ารองกรงแบบอื่น ทำให้แฮมสเตอร์คันและแพ้ได้ ขอแนะนำเป็นเคที่ ก้านปอ แอสเพน หรือซังข้าวโพด ฉีกกระดาษทิชชู่โรยลงไปในกรงได้ เพราะแฮมสเตอร์ชอบเก็บออกมาทำเป็นรังนอน ทรายอาบน้ำ อยากแนะนำเป็นทรายบัดดี้ เพราะเม็ดทรายไม่ละเอียดเกินไป ดับกลิ่นฉี่ได้ดี แต่ไม่ควรใช้ทรายสีเด็ดขาด เพราะมีเม็ดทรายละเอียดมาก ทำให้เข้าตาแฮมสเตอร์และเป็นอันตรายได้ ขนมแฮมสเตอร์ ขนมทานเล่นสำหรับแฮมสเตอร์ ควรให้ทีละนิด เหมือนให้เป็นรางวัลเล็กๆน้อยๆ ไม่ควรให้บ่อยหรือเยอะจนเกินไป และห้ามให้ขนมของคนเด็ดขาด การเลือกซื้อแฮมสเตอร์ แฮมสเตอร์นั้นมีหลายพันธุ์ ก่อนซื้อควรเลือกและตัดสินใจให้ดีว่าชอบแบบไหน เช่น พันธุ์โลโบ จะตัวเล็กมาก ว่องไว จับยาก แต่ก็ขึ้นอยู่กับบางตัวด้วย ส่วนพันธุ์วินเทอร์ไวท์ ตัวจะอ้วนๆกลมๆ ค่อนข้างเป็นมิตรเชื่องง่าย และพันธุ์ไจแอนท์ ตัวจะใหญ่มาก อุ้มแล้วตัวเต็มมือ และค่อนข้างนิ่งหากคุ้นกับเจ้าของ
การเลี้ยงแฮมสเตอร์นะคะ ต้องเลี้ยงหนึ่งตัวต่อหนึ่งกรงเท่านั้น ห้ามเลี้ยงรวมเด็ดขาดนะคะ เพราะว่าแฮมสเตอร์เนี่ยเป็นสัตว์รักสันโดษแล้วก็หวงถิ่นมากๆเลย ห้ามเชื่อแม่ค้าเด็ดขาดนะคะ ที่เขาจะชอบแบบว่าอืมทำไมหนูไม่ซื้อไปสองตัวล่ะเดี๋ยวเหงานะ จริงๆแฮมสเตอร์ไม่รู้จักคำว่าเหงาค่ะ เพราะว่าแฮมสเตอร์รักสันโดษนะคะ แล้วทำไมตอนที่เราไปซื้อตามร้านเนี่ย เห็นแบบโอ้โหเต็มเลยเต็มถาดเต็มอะไรเยอะแยะ จริงๆแฮมสเตอร์ตอนนั้นที่อยู่รวมกันได้เพราะว่าน้องยังอายุไม่ถึงหนึ่งเดือนค่ะ คือน้องยังเด็กมากจะยังไม่รู้จักการหวงถิ่นก็เลยยังไม่มีการกัดกันนะคะ แต่ก็ไม่ใช่เสมอไปนะคะ บางร้านก็ต้องมีแฮมสเตอร์ที่กัดกันอยู่แล้ว ซึ่งนั่นแหละค่ะ เมื่อแฮมสเตอร์กัดกันและมีตัวที่เสียชีวิตเขาก็คงไม่เอามาขายให้เราเห็นนะคะ ก็คงเอาไปไว้หลังร้านแล้วล่ะค่ะ อย่าลืมนะคะ ต้องเลี้ยงแฮมสเตอร์หนึ่งกรงต่อหนึ่งตัว
การฝึกหนูแฮมสเตอร์ให้เชื่อง การสร้างความไว้ใจจะทำให้แฮมสเตอร์เชื่องง่ายขึ้น เมื่อเราซื้อน้องมาเลี้ยงวันแรก ควรปล่อยให้เขาปรับตัวกับบ้านใหม่อย่างน้อย สามถึงเจ็ด วัน พยายามอย่าอุ้มเขาเล่นช่วงนี้ และควรให้เขาอยู่ในกรงและอุปกรณ์ที่พร้อมตั้งแต่แรก ไม่ควรเล่นแรงหรือจับปลุกตอนที่เขากำลังหลับอยู่
ทั้งหมดนี้ก็เป็นข้อมูลในการเลี้ยงแฮมสเตอร์ที่ถูกต้องนะคะสำหรับใครที่ยังเป็นมือใหม่อยู่ เราก็อยากจะแนะนำว่าให้เลี้ยงตัวเดียวไปก่อนเนาะส่วนใครที่อยากเลี้ยงบ้างแต่ว่ายังไม่มีงบนะคะ ก็อย่าเพิ่งเลี้ยงเลยค่ะ เพราะว่าอย่างที่เคยบอกไปแฮมสเตอร์ราคาหลักสิบแต่ค่าอุปกรณ์กับค่ารักษาค่อนข้างแพงเลยนะคะ ซึ่งแต่ละเดือนก็จะต้องมีรายจ่ายเหมือนกัน เช่นทรายอาบน้ำรองกรงหรือว่าอาหาร และถ้ายิ่งแฮมสเตอร์ป่วยเนี่ยก็จะต้องมีค่ารักษาอีกนะคะ แต่ว่าแฮมสเตอร์ป่วยต้องไปรักษาที่โรงพยาบาลสัตว์พิเศษเท่านั้นไม่ใช่โรงพยาบาลอะไรก็ได้นะคะ ซึ่งของเราเนี่ยตอนนี้เลี้ยงแฮมสเตอร์อยู่สองตัวก็คือมีกรงนี้กับอีกกรงหนึ่งแต่ว่าไม่ได้ถ่ายดูนะคะ ก็ตัวนั้นน่ะก็ไปรักษาเหมือนกันเป็นเนื้องอกนะคะ ซึ่งก็เดี๋ยวจะพาไปให้ดูค่ะว่าจะเป็นแบบไหนเป็นยังไงกันบ้างคะทุกคน ใครที่สงสัยอะไรต่างๆ หรือว่าอยากจะรู้ว่าเราซื้อของมาจากร้านไหนบ้าง สามารถสอบถามมาในคอมเมนต์ใต้คลิปได้เลยนะคะ แล้วก็ถ้าใครชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กดติดตามให้กันด้วยนะคะสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อน บ๊ายบาย